สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา มารีวิวฝานะครับ ใส่ฝาใหม่นะครับ อันนี้เป็น ฝาตัวเก่านะครับ สองพัน สองพันเก้า นะครับ อันนี้ มันก็เป็นเวฟ ร้อยสิบสองพันเก้าเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันเป็นฝาใหม่นะครับ ลืมเอาให้ดูนะครับ ซื้อมาแล้วก็ใส่เลย อ่า กระเดื่องอะไร ใส่ใส่กับตัวใหม่ได้เลยนะครับ ใส่กับฝาใหม่ได้เลย อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้มันจะไม่มีนะครับของตัวใหม่ ผมก็ไม่ได้ใส่เลย มันไม่ได้มี มันไม่มีที่ให้ใส่นะ อะไรก็ ใส่ได้หมด ไอดีเสียใส่ได้หมด กระเดื่อง นะครับผมใครที่อยากจะใส่ ตัวใหม่นะครับ ใส่ได้นะครับ ไม่ได้ซื้ออะไรมาเพิ่มเลยนะครับ ซื้อแค่ฝา แค่นั้นเองนะครับผม แล้วมีอะไรบ้างวะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ